ขอสวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า อีกเช้าหนึ่ง เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดโมงสิบห้านาที สรรเสริญขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับชีวิตใหม่ สำหรับลมหายใจใหม่ สำหรับวันใหม่ที่ทรงประทานให้กับพวกเราในวันนี้ ขอบคุณสำหรับเรี่ยวแรงกำลังที่ยังมีอยู่ ขอบคุณสำหรับ การที่เราไม่เจ็บป่วย ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ ให้เราที่จะขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าทุกกรณีทุกเวลา ทุกเช้าทุกเย็น จงขอบพระคุณพระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา สำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่ทรง ประทานให้กับพวกเราทุกคน ทุกวัน ในเช้านี้ข้าพเจ้าจะนำพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้า มาแบ่งปัน หนุนใจให้กับพี่น้องและข้าพเจ้าด้วย อยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม อยู่ที่ ข้อที่ห้า อยู่ที่วรรคที่สอง หนึ่งโครินธ์บทที่ห้า อยู่ที่ วรรคที่สอง ไม่คิดเห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียว หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อห้าวรรคที่สอง ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงพวกเรา สั้นๆแต่มีความหมายอย่างมากมาย มีความหมายที่ลึกซึ้ง สำหรับผู้เชื่อ สำหรับผู้ที่มีความรัก ของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ในใจ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งพี่น้อง มี การประชุมสัมมนา มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งหลังจากที่รับประทานอาหารออกมา แล้วก็ไปยืนดูที่ เขาจัด อาหารว่าง ผลไม้ ใกล้ๆกับ โต๊ะนั้น ชายหนุ่มคนนั้นได้เห็น ตา แก่ๆ ผู้รับใช้ ที่อายุเยอะแล้ว คนหนึ่ง หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จออกมา แล้วกำลังจะไปหยิบผลไม้ กินต่อ ในขณะนั้นเด็กหนุ่มนั้นสังเกตดูอยู่ว่า ผู้รับใช้ ผู้สูงอายุหรือผู้อาวุโสคนนั้น จะหยิบผลไม้ที่ ดีที่สุด ไม่มีตำหนิ แล้วก็ ชายหนุ่มคนนั้นก็มองดู ผู้รับใช้ ที่เป็นอาวุโส ก็ไปหยิบ ไปเลือกเอาเลือกดูคัดเอา เอาผลไม้ลูกที่มีตำหนิ ที่ไม่ค่อยสวย ที่คนไม่ค่อยชอบกิน ก็ได้หยิบผลไม้ที่มีตำหนินั้นที่แมงกิน หยิบไปกิน ชายหนุ่มผู้รับใช้ ผู้เล็กน้อยกว่า อายุน้อยกว่าก็ถามกับผู้รับใช้อาวุโสว่า ทำไมอาจารย์ ไม่เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมไม่เลือกเอาผลไม้ที่ไม่มีตำหนิที่แมงไม่กินเอาไปกิน และผู้รับใช้อาวุโสก็ตอบว่า ถ้าผมเอาผลไม้ที่ดีที่สุดไม่มีตำหนิเอาไปกินแล้ว คนที่มาทีหลังนั้นเขาจะได้กินผลไม้ที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ข้าพเจ้าก็ได้หยิบผลไม้ที่มีตำหนิและ ที่แมงเจาะ เอาไปกินเพื่อให้คนอื่นที่มาทีหลังนั้น จะได้กินสิ่งที่ดีๆกว่า พี่น้องครับเรื่องนี้ น่าคิด คนส่วนใหญ่ผู้รับใช้ส่วนใหญ่ จะเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆมีผู้รับใช้หลายท่าน เวลา ทำการทำงาน มาทีหลังคนอื่น แต่เวลา รับประทานอาหารมาก่อนคนอื่น ไม่ใช่ทุกคนครับ บางคน ที่ยังมีจิตวิญญาณ ยังไม่โตพอ ผู้รับใช้หรือผู้นำในคริสตจักรหรือผู้นำอะไรก็ตามในสังคม คุณสมบัติที่ดี คือ ผู้นำต้องลงมือทำก่อนคนอื่น และ เวลา รับหรือเวลารับประทานอาหารต้องเป็นคนสุดท้าย เผื่อว่า อาหารนั้นจะไม่พอแล้วคนอื่นหรือว่าแขกที่มานั้นจะไม่ได้รับประทาน ถ้าผู้นำในคริสตจักรไม่ได้รับประทานอาหารเพราะอาหารไม่พอก็ ดีกว่า แขกที่มาข้างนอกไม่ได้รับประทานเพราะอาหารไม่พอ ก็จะทำให้ชื่อเสียงของพระเยซูคริสต์เจ้าเสียหายได้ ชื่อเสียงของคริสตจักรเสียหายได้ เราก็จะทำให้ พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเสื่อมเสียเกียรติ เราต้องรักษาเกียรติสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าไว้ ผู้นำทุกคนต้องลงมือทำก่อน ไม่ใช่ชี้นิ้วสั่ง โน่นสั่งนี่สั่งนี่ ไม่ใช่ผู้จัดการในบริษัท ผู้รับใช้คือคนรับใช้ ของพระเยซูคริสต์เจ้าคนรับใช้ มนุษย์ เหมือนพระเยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อปรนนิบัติไม่ใช่มาเพื่อรับการปรนนิบัติ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ จงเรียนรู้ จาก ผู้สูงอายุหรือว่าผู้รับใช้อาวุโสที่อายุเยอะ ที่เลือกเอาผลไม้ที่ไม่ดีมีตำหนิที่แมงเจาะกินแล้วเอาไปกิน เพื่อผู้รับใช้คนอื่นที่มานั้นจะได้กินผลไม้ที่ ไม่มีตำหนิผลไม้ที่ดี พี่น้องครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นคำอุปมาหรือเรื่องจริง ที่ข้าพเจ้าได้อ่านใน หนังสือ มีบริษัทบริษัทหนึ่ง มีการฉลอง สิ้นปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็มี ของขวัญต่างๆเยอะแยะ และมีของขวัญชิ้นเอกของบริษัท เป็นเงิน หกหมื่น บาท เจ้าของบริษัทก็ให้พนักงานทุกคนนั้น เขียนชื่อของตัวเองแล้วก็ เอาไป หย่อนลงที่ขัน เพื่อที่จะจับ ฉลาก ว่าใครปีนี้ใครโชคดี จะได้เงิน หกหมื่น บาท ก็ทุกแผนก ทั้งผู้จัดการทั้งเลขาทั้งผู้ช่วยทั้งพนักงานทั้งรปภทั้งแม่บ้าน ทุกคนมีสิทธิ์ในบริษัทนั้นที่ทำงาน ก็ได้เขียนชื่อ ชายคนหนึ่ง คิด คิดถึงแม่บ้าน รู้ว่าแม่บ้านนั้นเดือดร้อน รู้ว่าแม่บ้านนั้น ติดหนี้เพื่อส่งลูกเรียน ติดหนี้อยู่ หลายหมื่น พนักงานชายคนนั้นก็ได้เสียสละ ตัวเองด้วยความรักความเอ็นดู ก็ไม่ได้เขียนชื่อของตัวเอง แต่กลับเขียนชื่อของแม่บ้านที่เดือดร้อนอยู่นั้น แล้วก็ไปหย่อนที่ ตะกร้าหรือว่าขัน หลังจาก นั้นถึง งานเลี้ยง สุดท้ายเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายของบริษัท เป็นของขวัญที่ใหญ่และมีค่าอยู่มีเงินอยู่ หกหมื่น บาทเอามาตั้ง หลังจากนั้นเจ้าของบริษัทก็ออกมา ได้คน ชื่อที่ได้เขียนไว้ หลายร้อยคน เพราะพนักงานมีเยอะ หลายร้อยคนคนคน แล้วก็ มือจับแล้วก็โยนขึ้นแล้วก็จับมาหนึ่งใบ แล้วประกาศชื่อ ใครเป็นผู้โชคดี ที่ได้รับเงินของขวัญ หกหมื่น บาท ก็เป็นชื่อของแม่บ้าน ของที่ผู้ชายนั้น เขียน ลงไว้ หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ ดีใจ ที่ได้ช่วยเหลือที่ได้คิดถึงที่ไม่ได้เห็นแก่ตัว ให้คนอื่นที่เดือดร้อนนั้น ได้รับ ผู้ชายคนนั้นก็แปลกใจ หลังจากเลิกงานก็ไปเอาตะกร้าที่เขียนชื่อลงไว้ ก็ได้หยิบออกมาทีละใบทีละใบอ่านชื่อดู ผู้ชายคนนั้นก็ตกใจพี่น้อง ชื่อที่หลายร้อยชื่อที่เขียนลงนั้น เป็นชื่อของแม่บ้านคนเดียว ทุกคนนั้นคิดตรงกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันโดยที่ไม่ได้คุยกันว่าจะเขียนชื่อของแม่บ้านนั้นใส่ให้ แต่พนักงานทุกคนรู้ว่า แม่บ้านคนนี้ทำงานดีมีน้ำใจมีความรักและกำลังเดือดร้อนอยู่ พนักงานหลายร้อยคนก็ได้สละสิทธิ์ เพื่อเห็นแก่ผู้อื่น ก็ได้เขียนชื่อของแม่บ้านนั้นทุกคน แล้วเงินนั้นก็แม่บ้าน ได้รับแล้วไปใช้หนี้ ได้ พี่น้องครับนี่คือ ตัวอย่าง ที่ผู้เชื่อนั้น ที่เป็นลูกของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นควรมีใน การดำเนินชีวิต อย่างที่พระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้าหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อห้าวรรคสองได้กล่าวว่า ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว สองตัวอย่างพี่น้อง ที่เราได้เห็นการเสียสละ เพราะความรักนั้นคือการเสียสละ พระเยซูคริสต์เจ้ามีความรักที่เป็นนิรันดร์เป็นอากาเป มีความรักที่มากมายที่ไม่มีผู้ใดมีเท่าพระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าจึงได้มีการเสียสละ ทุกอย่าง แม้กระทั่งตำแหน่งของพระบิดาตำแหน่งของพระเจ้า ก็ยอมสละไว้ที่สวรรค์ ยอมสละมาเป็นทาสรับใช้ของมนุษย์ ยอมสละชีวิตของตัวเองบนไม้กางเขนด้วยความรัก พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น คนที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าต้องมีความรักในจิตใจ เหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้า ยอมเสียสละ เพื่อคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่า รับอย่างเดียว คุณสมบัติของเด็กคือ การรับ ดีใจ ดีใจมากเวลาได้รับขนมเวลาได้รับของขวัญได้รับ แต่เด็กมักจะ ขี้เหนียว ไม่ยอมแบ่งของของตัวเองให้กับเพื่อน ถ้าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ถ้าพ่อแม่ไม่สอนว่าแบ่งปันให้กับเพื่อน เด็กๆหลายคนจะมีนิสัยอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า คือการไม่เห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว และเห็นว่าคนอื่นนั้นดีกว่าตัว พี่น้องครับ ไม่ว่าในคริสตจักร ไม่ว่าในครอบครัว ไม่ว่าในชุมชน ไม่ว่าในสังคมใหญ่ คุณสมบัติที่ดี ที่เราเป็นลูกของพระเยซูคริสต์เจ้า คือต้องมีความรัก ด้วยความรักนั้นเราก็ต้องยอมเสียสละให้กับผู้อื่น ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อคนอื่นเหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้า แม้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าก็ได้เสียสละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ที่ไม่เชื่อฟัง พี่น้องครับ ในเช้านี้ถึงแม้ว่าพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้าแค่ตอนเดียวนิดเดียวแต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง มีความหมายที่จะสอนเราในการดำเนินชีวิต ในการเป็นผู้นำในการเป็นผู้เชื่อ ที่ไม่เห็นแก่ตนฝ่ายเดียว และเห็นแก่ผู้อื่นมากกว่าตัวเอง เหมือนกับผู้รับใช้อาวุโสที่ได้เลือกผลไม้ที่มีตำหนิ ได้เลือกผลไม้ที่แมงกินแล้ว เพราะตัวเองเอาอันนั้นไปผลไม้นั้นไป ผู้รับใช้คนอื่นที่มาก็จะได้รับสิ่งดีๆ หรือในบริษัทที่ข้าพเจ้าได้พูดไป บริษัทพนักงานเป็น สองสามร้อย คน ก็ได้เสียสละให้กับแม่บ้านในเงินรางวัล หกหมื่น บาทนั้น คือการเสียสละที่ออกมาจากจิตใจ ออกมาจากความรักภายใน การให้นั้นเป็นเหตุให้เรานั้นมีความสุขมากกว่าการรับ พระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสไว้อย่างนั้น เพราะการรับนั้นในระยะเวลาที่สั้นเราก็จะลืม แต่การที่เราได้ให้ได้ช่วยเหลือกับคนอื่นนั้น เราจะจำตลอดชีวิต เราจะจำได้เสมอ เพราะฉะนั้นทำให้เรานั้นมีความสุข มีสันติสุขในการที่เราได้ช่วยเหลือกับคนอื่น ได้เสียสละให้กับผู้อื่น เหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้า และคนอื่นก็จะได้จดจำเราตลอดชีวิต เหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้าได้เสียสละชีวิต และทั่วโลกก็จะได้จดจำพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดชีวิตเหมือนกัน สรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าในเช้านี้ ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ที่จะหนุนใจแบ่งปันพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อที่ผู้เชื่อนั้นจะได้พัฒนา ในคริสตจักร จะได้พัฒนาในครอบครัว จะได้ได้พัฒนาในตัวเอง ให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงประทานพระพรให้กับพี่น้องทุกคนทุกเวลา ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน